สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอีโก้นะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในสวนนะคะ ก็พยายามหานะว่ามันย่อมาจากอะไรเนาะ อีโก้ จริงๆมันไม่ได้มีความหมายหรือว่าย่อมาจากอะไรที่เป็นแบบ official นะ ก็มีหลายคนก็ให้คำจำกัดความของมัน แต่อันนี้เราชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือ อีโก้ คือ everyone's greatest obstacle นั่นหมายถึงว่า อีโก้ เนี่ยคือมันเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกๆคนเลย ถ้าเรามาพูดถึงเปรียบเทียบเนาะ ความทะเยอทะยานกับอีโก้ต่างกันนะ ความทะเยอทะยานเนี่ยคือเหมือนเรามีความตั้งใจ เฮ้ย มีความทะเยอทะยานว่าเราอยากจะไปถึงจุดจุดหนึ่ง แต่เราก็จะมองหาว่าเราจะทำยังไงถึงจะไปจุดถึงจุดจุดนั้นนะคะ แต่อีโก้เนี่ยมันคือเราต้องการที่จะให้คนเนี่ยมายอมรับเรา หรือเห็นความสำคัญของเรามองความคิดเราเป็นใหญ่ ซึ่งบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบจะสร้างให้ประสบความสำเร็จนะ แต่มันคือความคิดว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ถ้าฉันมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้โดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่ฉันต้องการให้ทุกคนยอมรับฉันว่าฉันเก่งนะคะ อีโก้ก็คือเหมือนอยากเด่นอยากดัง อยากให้ใครๆมายอมรับตัวเอง ให้ตัวเองมีความสำคัญ ความคิดตัวเองถูกเสมอ ให้ทุกคนยอมรับนะคะ ก็คือเหมือนสร้างให้ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่า self-centric อะ คือเอาตัวเองเป็นเป็นศูนย์กลางนะคะ อีโก้ทำให้เรามั่นใจว่าเราถูกเสมอ ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ฉันเก่ง ฉันใช่ ฉันมีความคิดที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ย เอ่อ คือเรากลายเป็นมองคนอื่นด้อยค่าไปนะคะ นั่นคืออีโก้ ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคในความ เอ่อ สำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าอีโก้ไม่ดีนะ แต่ว่าเราต้องรู้จักนำมันมาใช้นะคะ ต้องรู้จักนำมันมาใช้ ทำยังไงถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเรามีอีโก้มากเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง อันแรกเลยนะ ก็คือ ฝึกระงับอารมณ์ เนี่ย มีสติ เหมือนเสื้อตัวนี้เลยนะ มีสติ ก็คือ เอ่อ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราโกรธ เรามีอารมณ์ มีใครมาขัดจังหวะ มีใครมามอง เอ่อ ไม่เห็นด้วยอะไรกับเรานะคะ เราก็ควรที่จะต้อง เอ่อ ฝึกระงับอารมณ์ตรงนั้น ฝึกเพื่อให้เราได้มีเวลาที่จะคิดนะคะ ฝึกให้จิตใจสงบมากขึ้นแล้วก็รับฟัง เราจะได้เริ่มวิเคราะห์ เราจะได้เริ่มรู้ว่าเออ จริงๆมันก็มีข้อดีนะ ใช่ไหม อันที่สองนะคะ ก็คือให้มองระยะยาว อย่ามองแค่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บ ฉันก็โต้ตอบทันที ไม่ใช่เธอไม่ถูก ฉันเนี่ยถูก แต่ถ้าเรามองถึงระยะยาว ให้เรามองว่าเออ ลองฟังเขาก่อนไหม ลองดูก่อนไหมว่า เอ่อ เขามีอะไรนะคะ เราต้องปรับทัศนคติของตัวเองว่าเราต้องมองไม่ใช่แบบสั้นๆแค่ตรงหน้า แต่ว่าทำยังไงให้เรารู้สึกว่าการทำงานของเราหรือคนรอบข้างเราสามารถทำงานกับเราได้ เป็นทีมงานที่สำคัญสำหรับเราเพื่อจะประสบความสำเร็จในอนาคตเนาะ อีกที่สำคัญคือคนที่มีอีโก้ที่ควรจะต้องทำคือเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ไม่ใช่พวกที่เป็นน้ำเต็มแก้วนะ ต้องทำตัวให้เป็นน้ำครึ่งแก้ว หรือ เอ่อ น้ำที่ไม่ใช่น้ำเต็มแก้วที่พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งอันนั้นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้รู้ทุกอย่างนะ เออ มีคนที่เก่งกว่าฉันนะ หรือฉันต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะ เพื่อพัฒนา เพื่อปรับปรุงตัวเองนะคะ เพื่อพัฒนา เพื่อทำให้ความทะเยอทะยานของฉันที่ฉันมีอ่ะ เอ่อ พาฉันไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ นะคะ การที่ เอ่อ เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอ มันทำให้เราตื่นตัวเนาะ ทำให้เรา เอ่อ รู้สึกว่า เฮ้ย เรามี เอ่อ หลายๆอย่างที่ต้องเอามาพัฒนาหรือปรับปรุงนะคะ ทีนี้การที่เราคิดว่าเราต้องดีกว่า ต้องเก่งกว่า ต้องชนะทุกเรื่องนะคะ หรือต้องดีกว่าคนอื่น หรือต้องให้ไปได้ไกลกว่าคนอื่น เนี่ยมันคือการสร้างอีโก้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ คือถึงบอกว่าหลายๆครั้งพี่ก็จะเน้นเนาะว่าอย่าแข่งกับใคร ให้เราแข่งกับตัวเอง แต่ให้เราเอาเรื่องของคนอื่น หรือความประสบความสำเร็จของคนอื่นมาเป็น เอ่อ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะเป็นที่หนึ่ง เราต้องการที่จะชนะ เราต้องการที่จะดีกว่าทุกๆคน เพราะงั้นเรื่องตรงนี้ต้อง ต้องฝึกนะคะ ใช้ ใช้ ใช้การฝึกฝน ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองอีโก้สูงเกินไป หรือมีความทะเยอทะยานสูงเกินไปจนมันกลายเป็นอุปสรรคในการที่เราจะประสบความสำเร็จในอนาคต ก็ต้องลองเช็คสถานะอีโก้ของตัวเองตามที่เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ โอเค ขอ ก็อยากจะให้ทุกคนเนาะใช้ประโยชน์กับตรงนี้ แล้วก็ลดอีโก้ตัวเองลงมาสักนิดนึง แล้วก็เราก็จะเห็นประโยชน์ว่า เฮ้ย มันทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ